ไข่มดแดงอาหารประจำฤดูร้อนสุดแซ่บราคาไม่ธรรมดา ถือเป็นแหล่งโปรตีนที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ แต่ถ้าหากนำมาประกอบอาหารควรจะปรุงสุกทุกเมนู ไม่ควรจะกินสุกๆดิบๆค่ะ ถ้าหากเป็นประเภทยำก็ไม่ควรจะให้ค้างคืนเนื่องจากจะเสี่ยงต่อท้องร่วงได้ นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยเปิดเผยข้อมูล ว่าจากข้อมูลของสำนักโภชนาการกรมอนามัย พบว่าไข่มดแดงนี้เป็นแหล่งอาหารโปรตีนที่สำคัญของชนบทมาตั้งแต่สมัยโบราณ ไข่มดแดง 100 กรัม จะมีไขมัน 2.6 กรัม โปรตีน 8.2 กรัม วิตามิน B1 0.16 กรัม และวิตามิน B2 4.68 กรัม เมื่อนำมาเทียบกันกับไข่ไก่ ก็จัดได้ว่าไข่มดแดงนี่มีไขมันน้อยกว่านะคะ เพราะว่าไข่ไก่จะมีไขมันสูงถึง 9.65 กรัม โปรตีน 12.77 กรัม วิตามิน B1 0.17 มิลลิกรัม และวิตามิน B2 0.37 มิลลิกรัม นอกจากนี้ตัวมดแดงมีกรดน้ำส้มให้รสเปรี้ยว เราสามารถใช้แทนมะนาวหรือน้ำส้มสายชูได้อีกด้วย ถึงแม้จะเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดี แต่ต้องย้ำเลยนะคะ ถ้าเกิดกินสุกๆดิบๆ อันนี้ก็มีอันตรายค่ะนายแพทย์วิทูลเหลืองดิลก สาธารณสุขจังหวัดตรังให้ข้อมูลมา ว่าการบริโภคไข่มดแดงที่ไม่ได้ผ่านการทำให้สุกหรือสะอาดก่อนนำมารับประทานหรือการบริโภคโดยตรง โดยการนำมายำ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าห่วงมากเลย เพราะอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายได้ ผู้บริโภคอาจจะเข้าใจว่าไข่มดแดงมีสีขาวสะอาดอยู่ในรังที่สูงจากพื้นดิน เพราะฉะนั้นน่าจะปลอดภัยจากเชื้อโรค ซึ่งโดยหลักการแล้วมดแดงที่อาศัยในรัง ถือเป็นแมลงชนิดหนึ่งที่อาศัยหากินตามพื้นดิน แล้วก็นิยมกินซากสิ่งสกปรก รวมทั้งมูลสัตว์ด้วย เพราะฉะนั้นโอกาสที่เชื้อโรคที่อยู่ตามสิ่งสกปรก จะติดไปกับลำตัวและขาของมดแดงก็จะมีมากค่ะ โดยเป็นพาหะนำเชื้อโรคในลักษณะเดียวกันกับแมลงวันเลยพอเวลาไปเหยียบย่ำบนไข่ในรังก็จะมีการปนเปื้อนได้ ถ้าหากไม่ได้ทำความสะอาดก่อนการบริโภคแล้วก็อาจได้รับเชื้อดังกล่าวเข้าสู่ร่างกายค่ะ นอกจากนี้ถึงแม้จะยังไม่มีผลการศึกษาที่ชัดเจนในเรื่องการเป็นพาหะนำโรคของมดแดงที่ได้รับเชื้อ ซึ่งอยู่ในตัวของมดก่อนที่จะมีการวางไข่ และทำให้เชื้อโรคปะปนแทรกตัวอยู่ในไข่ แต่ก็ควรระมัดระวังนะคะ เพราะว่าการติดเชื้อที่รุนแรง และไม่ได้รับการดูแลรักษาจะมีอันตรายถึงชีวิต ทางที่ดีที่สุดคือก่อนรับประทานควรต้องล้างและปรุงให้สุกก่อนการบริโภค จะได้หลีกเลี่ยงการกินดิบทุกชนิดค่ะสำหรับวิธีการในการปรุงไข่มดแดงให้สะอาดอร่อยปลอดภัยต่อร่างกาย เราควรต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะ โดยล้างอย่างน้อย 3 ครั้ง ล้างด้วยน้ำสะอาดหลายหลายครั้ง หรือล้างด้วยการเปิดน้ำไหลผ่านสัก 2 นาที หรือแช่น้ำเกลือ น้ำส้มสายชู เบกกิ้งโซดา หรือผงฟู แล้วค่อยล้างด้วยน้ำสะอาด และนำมาปรุงให้สุกทุกครั้ง ไม่ควรจะกินแบบสุกๆดิบๆ เพราะอาจจะปนเปื้อนเชื้อโรคได้ค่ะ สำหรับเมนูที่นิยมนำเอาไข่มดแดงมาปรุงเป็นอาหาร เช่นแกงผักหวานไข่มดแดง แกงเห็ดไข่มดแดง ต้มยำปลาช่อนไข่มดแดง แกงขี้เหล็กไข่มดแดง ห่อหมกไข่มดแดง ไข่เจียวไข่มดแดง หรือยำไข่มดแดง อย่างไรก็ตามอาหารประเภทยำกับไข่มดแดงไม่ควรจะเก็บไว้ค้างคืน ค้างมื้อโดยเด็ดขาด เพราะจะบูดเสียได้ง่าย ทำให้ผู้บริโภคเสี่ยงต่อการปวดท้อง และโรคอุจจาระร่วงตามมาค่ะ ส่วนอาหารอีกประเภทหนึ่งที่ไม่ควรจะกินดิบ นั่นก็คือไข่ แหล่งโปรตีนราคาย่อมเยาและดีต่อร่างกาย แต่ต้องกินไข่ที่ทำให้สุกแล้วเท่านั้น เพราะการกินไข่ดิบจะก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายมากกว่าจะได้รับประโยชน์ค่ะ แพทย์หญิงสุทธิมนต์ธรรมเตโช แพทย์ฝ่ายอายุรศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยระบุเลยนะคะ ว่าอันตรายจากการกินไข่ดิบนั้นมีหลายอย่างค่ะได้แก่ติดเชื้อแบคทีเรียซัลโมเนลลา ถ้าหากติดเชื้อซัลโมเนลลาจากการกินไข่ดิบ ก็อาจจะทำให้มีอาการคลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสีย ลำไส้อักเสบ อาจจะรุนแรงจนเกิดภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดเลยทีเดียว ภาวะขาดไบโอติน หากรับประทานไข่ดิบปริมาณมากอย่างต่อเนื่องทุกวัน อาจทำให้เกิดภาวะขาดสารอาหารไบโอติน เนื่องจากโปรตีนในไข่ขาวดิบไปขัดขวางการดูดซึมสารดังกล่าว ส่งผลต่อการมองเห็นการทำงานของระบบประสาท และอาจทำให้มีผิวหนังและเล็บผิดปกติได้ ดังนั้นเพื่อป้องกันความเสี่ยงดังกล่าว เราจึงควรเลือกรับประทานไข่ที่สะอาดและปรุงสุกค่ะ แบบนี้มีไข่ดิบแบบไหนบ้างที่กินได้ไหม เพราะเราอาจจะเคยเห็นคนญี่ปุ่นที่เขากินไข่ดิบกันบ่อยๆ ก็เลยอาจจะสงสัยค่ะว่าอ้าว แล้วแบบนี้ไม่อันตรายหรือ อันที่จริงแล้วเนี่ยก็มีไข่ดิบที่พาสเจอไรส์เรียบร้อยแล้ว เป็นไข่ดิบที่ผลิตสำหรับกินดิบได้ค่ะ อันนี้เขาผลิตมาสำหรับการกินดิบโดยเฉพาะเลยล่ะ จะเป็นไข่ที่มีคุณภาพสูง ผ่านกรรมวิธีฆ่าเชื้อโรคจนสามารถกินดิบได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องแบคทีเรีย อย่างไรก็ตามการกินในปริมาณมากๆก็ยังเสี่ยงปัญหาภาวะขาดไบโอตินได้อยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับไข่ดิบที่ผ่านการพาสเจอไรส์เพื่อกินดิบโดยเฉพาะสามารถที่จะกินได้แต่ก็ไม่แนะนำให้กินเป็นประจำหรือกินในปริมาณที่มากเกินไปอีกเช่นเดียวกันค่ะ แม้การกินไข่ดิบจะใช้เป็นวิธีปฐมพยาบาลสำหรับคนที่กินหรือกลืนสารเคมีเข้าไปในร่างกายลดอัตราการดูดซึมและทำให้สารเคมีเจือจางลงแต่นอกจากไข่ดิบแล้วเราก็ยังสามารถใช้นมหรือแค่น้ำเปล่าแทนได้นะคะในกรณีที่ผู้ได้รับสารเคมีกำลังชักหรือสลบอย่าให้ดื่มอะไรทั้งสิ้นค่ะและถ้าเกิดเป็นสารเคมีที่มีฤทธิ์เป็นกรดด่างหรือสารกัดกร่อนมีกลิ่นห้ามทำให้อาเจียนโดยเด็ดขาดเลยนอกจากนี้ก็ยังมีคำเตือนเรื่องของอาหารที่มีโซเดียมแฝงที่ควรจำกัดปริมาณการกินถ้าไม่อยากให้โรคไตความดันสูงเบาหวานถามหา นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ว่าองค์การอนามัยโลกหรือ WHO ได้ทำการกำหนดมาตรฐานไว้ว่าร่างกายคนเราควรบริโภคโซเดียมไม่เกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวัน หรือเทียบเท่าเกลือ 1 ช้อนชา หรือ 5 กรัม เมื่อเฉลี่ยแล้วไม่ควรได้รับโซเดียมเกิน 600 มิลลิกรัมต่อมื้ออาหารค่ะ แต่ว่าในปัจจุบันนี้คนไทยมีแนวโน้มบริโภคโซเดียมมากเกินไปในชีวิตประจำวันก็อาจจะมาจากความชอบกินอาหารเค็ม ติดรสเค็ม หรือจากความไม่รู้ส่วนประกอบของปริมาณโซเดียมในอาหารประเภทนั้นๆ ซึ่งผลจากการกินเค็มมากเกินไปเป็นระยะเวลานาน ก็จะก่อให้เกิดโรคต่างๆ เช่นโรคหัวใจ หลอดเลือดสมอง ความดันโลหิตสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคไตเรื้อรังค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ